โอเคทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ไหนก็ไม่รู้แหละ คนเพียบเลย โอ้มีเป็น10เลยนะครับแล้วก็ตรงนั้นมีรถบรรทุกอยู่2คัน บางคนขึ้นรถบรรทุกไปแล้วนะครับ เราขึ้นคันนี้ดีกว่า อ่ะขึ้นด้วย นั่งด้วยคนนะสาวน้อยนี่ แน่มีสาวขนาบข้างเลย2ข้างเลยรถออกแล้วนะครับโอ้ขึ้นปุ๊บรถออกเลย อุ้ยแล้วนี่หัวอะไรเนี่ย บางคนถือไม้เบสบอลไปด้วยเหมือนกำลังจะออกไปรบนะครับโอเค ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน Roblox นะครับแล้วก็ทุกคนกำลังอยู่กับ leetonghere ใน Awake นั่นเอง map นี้มีชื่อว่า Break In Story ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ทุกคน รอแป๊บหนึ่ง และข้างล่างดูเหมือนว่าจะ มีให้กดเป็นไอคอนไม้เบสบอลด้วยแสดงว่าอาจจะต้องมีการใช้กำลังกัน เรื่องใช้กำลังไว้ใจได้มา เพื่อนๆมาแล้วโอเคนี่คือที่ไหนบ้านใครก็ไม่รู้ สวัสดีเจ้าหัวแปลกๆฮัลโหลสวัสดีครับต้อนรับสู่บ้านใหม่ของคุณ โอเค สำรวจดูก่อนอันนี้เป็นห้องครัวนะ มันจะมีพวก snack พวกขนมขบเคี้ยว ของกินเล่นตกอยู่ตามมุมๆต่างๆนี่อะไรเนี่ย เขาทำอะไรกันอยู่โอ้ยมีตัวกระเปียกด้วยหวัสดีตัวกระเปียกโอ้โหเด็กน้อยก็มีนี่ห้องอะไรเนี่ย นี่คือห้องดูหนัง breaking news โอเค นี่ตอนนี้กำลัง breaking news อยู่นะครับ กำลังจะมาในอีกประมาณ3นาทีนี่อะไรไม่รู้ตู้เปิดไม่ได้ ไปไหนกันแล้วเนี่ยอ๋อชั้น2สวัสดีครับ สวัสดีตามมาด้วยนี่อะไร นี่ห้องสีฟ้า The Blue Room โอเคมีเตียงนอนนะครับ4เตียง เราเอานี้ดีกว่าโอเคนอนหน้าหายไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้นอนไม่ได้สว่างจ้า แสบตาชะมัดโอเค งั้นเราไปดูห้องต่างๆก่อนนะครับมีอะไรบ้างอันนี้ห้องสีชมพูห้องสีเขียว โอเคห้องนี้ห้องอะไรไหนมาดูสิส้วมโอเคนั่งขี้ก่อนแป๊บนึงโอเค แย่งเข้าห้องส้วมครับ ว่าไงล่ะ โทษทีนั่งนานไปหน่อยโอเค นี่ห้องสีเขียว ห้องสีเขียวโอ้วิวดี วิวดีวิวดีแล้วก็ตรงไหนนี่ห้องสีชมพู หวัดดี ทำไมมีเด็กอยู่ในนี้ด้วยตัวกระเปียกเดียวจริง แต่แต่งตัวนี่ใช่เล่นนะเนี่ย มีหูฟังซะด้วย ตอนนี้พลังงานเรา ลดน้อยกว่าครึ่งนะแสดงว่าจะต้องหาของกินนี่ไงโอเคเราเจอแล้ว ใครเอาน้ำกระป๋องไว้ตรงนี้กินซะเลย ไม่ค่อยช่วย เพิ่มมานิดหน่อย งั้นไปดูสิอ๋อตรงนี้ใครทำอะไรไว้เดี๋ยวนะมีแอปเปิลโอเคแอปเปิลอยู่ในเก๊ะ กินเข้าไป โอเคพอกล้อมแกล้มได้ลองท้องได้นิดหน่อยตอนนี้พลังเกินครึ่งมานิดนึงนะครับไปดูนอกดีกว่า ข้างนอกมีอะไรบ้าง ถนนโล่ง ถนนส่วนบุคคลอ้าว ตัดฉาก เกิดอะไรขึ้น แล้วครับทุกคนมารวมตัวในบ้าน โอเคนั่งที่โต๊ะอาหาร อาหารเย็นกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ จัดไปนั่งสิครับรออะไร มีสาวมานั่งข้างด้วย ว้าวสาวผมม่วง ชอบเราสินะ โอเคส่วนตรงนู้นเบคอนนะครับเจ้าเบคอนก็นั่งอยู่ตรงเยื้องๆเรานั่นเองหวัดดีเบคอน ฝนก็ตกพรำๆแหมบรรยากาศเป็นใจ อ้าว หนีกันไปเฉย อ้าวไงไปนั่งฝั่งตรงข้ามมาโอ้โหแล้วให้เด็กนั่งหัวโต๊ะโอ้โหเจ้ามือเป็นเด็กทารกหวัดดี ยืนบนโต๊ะอาหารเลยเฮ้ยมีเสียงใครเคาะประตูด้วยเดี๋ยวไปดูก่อน ใครมาเคาะประตูตรงนี้ไหนดูสิ โอเคเปิดประตูมาปุ๊บมีคนมาส่งพิซซ่านั่นเอง แสดงว่าอาหารเย็นวันนี้เป็นพิซซ่านะครับทุกคน ถือไม้กระบองไว้ก่อนเลยเตรียมหวดคนมาส่งพิซซ่า มีอยู่3ถาด จัดมาขโมยมาถาดหนึ่งเลยดีกว่า กินให้อิ่ม จะได้นอนหลับสบายคืนนี้2 3 4 5แหละ5ชิ้น หวัดดีไปใส่กางเกงซะเราอะ วิ่งไปไหนเนี่ยเอ้ยไฟดับ เอาแล้วไงไฟดับแล้วทุกคนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับไฟในบ้านเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็แต่ว่าทีวีมันยังติดอยู่โอเค ไม่รู้ละถือไม้เบสบอลรอไว้ก่อนอะไรแปลกๆก็หวดหมดอะตอนนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ข้างล่างดีกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าทีวีมันเปิดอยู่นั่นไงแสงจากทีวี โอเคไหนดูซิเกิดอะไรขึ้นนี่มีการถ่ายทอดสดหรือเปล่า ทีวีซ่าใช่ Emergency Broadcast ออกอากาศฉุกเฉินนะครับตอนนี้เอาละครับมีประกาศแล้วการกวาดล้างคนชั่วละหลวม แย่แล้วตอนนี้ พวกคนชั่วหลุดออกมา
And should be avoided.
เกิดอะไรขึ้น พวกคนชั่วได้ทำลาย Roblox ได้ทำลายเกม Roblox นะครับ
And destroyed.
แย่แล้วตอนนี้ Extremely Dangerous นะครับสถานการณ์อันตรายสุดๆ Keep door locked and window closed นะครับ
Secure your
ก็คือพยายามล็อกประตูแล้วก็ปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยและนี่คือโฉมหน้าของหัวหน้ามันสแกรี่แลลี่
Try to fight him, you
มาเลยลุง ลุงใส่แว่นสีม่วงมาแล้วครับ เบสบอลพร้อม ตรงนี้มีแมวอยู่หนึ่งตัวเจ้าแมวอ้วนกระโดดไปมาข้างหน้าฝนยังตกอยู่ โอเค ตอนนี้ได้เวลานอนแล้วแต่ขอหวดแมวสักทีนึงเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอด ไปนอนดีกว่า คืนนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ดูท่าทางอันตรายนะครับแต่ไม่ได้นอนคนเดียวเรานอนกันหลายคน นอนแบบเตรียมพร้อมสู้เลย มีไม้เบสบอล ถือไว้ด้วย เกิดอะไรขึ้นนี่หวดอย่างเดียวตอนนี้ ตอนนั้นไม่นอนหรือไง นอนไม่หลับหรือไงเนี่ย ตาโบใช่ไหมโอ้โห ตาโบมากนอนไม่หลับ relax ดีกว่า มันจะมีอ่ะตรงนี้ปุ๊บ relax ดีกว่า ปุ๊บ อะไรเนี่ยเสียงอะไรพัง ไอ้เจ้านี่ใครหวดครับ คนแปลกหน้าเข้ามาหวดเรียบร้อย สหบาทา ไอ้นั่นยังไม่ตื่นกันครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กเพิ่งตื่น น้องเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวนะ ตอนนี้ออกไม่ได้ ประตูมันล็อกออกไม่ได้ เอาละครับสว่างแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้ กรีนรูมห้องสีเขียวถูกจู่โจมเมื่อคืนนะครับอ่ะ ห้องสีฟ้าก็เหมือนกันห้องเรานั่นแหละเมื่อกี้มีตัวประหลาดเข้ามานะครับตอนกลางคืน แต่ไม่เป็นไรโดนลุมถึงไปเรียบร้อยแล้ว โอเค มันจะมาอีกแน่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องป้องกันนะครับโดยการเอาแผ่นไม้ไปปิดหน้าต่างซะนี่ แปะเกาะเอียให้หน้าต่าง เปิบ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 แล้วจะเห็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอาแผ่นไม้หน้าสามมาแปะหน้าต่าง มาช่วยกันขนไม้เราเด็กๆนี่ห้องเราก่อนเลย จะได้ปลอดภัยอ้าว ปิดกันหมดแล้วเหรอ ปิดหมดละโอเค ช่วยกันดีจริงๆห้องอื่นบ้างเป็นไงไหนดูซิ มีอะไรช่วยไหมครับห้องชมพูไม่มีอะไร ห้องนู้น มีอะไรไหมไม่มีอะไรห้องอาบน้ำ แปะได้ไหมเนี่ยอ่ะเขาแปะกันแล้วห้องเขียวโอ้โหตึบเลยห้องเขียวนี่ตึบ ไหนดูห้องชมพูซะหน่อย ห้องชมพูก็ตึบนะครับอ่ะ ตอนนี้พลังเรายังใช้ได้อยู่ ยังเต็มอยู่ลงแม่งล่างดีกว่า หน้าต่างข้างล่างก็มีไปซ่อมแซมมาหน่อยปิดให้เรียบร้อยตรงนี้น่าจะปิดได้ โปะปะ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 โอ้โห ปิดแบบตึบตับตึบตับสวัสดีเด็ก จะมาทำไมโห ใช้แรงงานเด็กมากอันนี้หยิบมา ตรงนี้ปะได้ไหมอ้าวเต็มแล้วฮะทุกคน อ๋อเดี๋ยวลืมไป ต้องกดใช้ด้วย โอเค ตึบบอกเลยงานนี้ตึบ ปึกมาก คงจะยากจะเข้านะฮะ เจ้าสแกรี่แลรี่ มา ตรงนี้มีอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะ มืดเลย ลงไปไม่มีอะไร เดี๋ยวมันมืดออกมาดีกว่า ดูมีพิรุธกลิ่นโตโต ใครไปทำอะไรไว้ข้างล่างหรือเปล่า เอาละไอ้เจ้านั่นก็เปลี่ยนไม้กระบองไปไหมล่ะ เมื่อกี้ไปมาแล้วมันไม่มีอะไรไงมันมืด มันไม่มีอะไร ไปที่อื่นดีกว่าพอดีเด็กวิ่งทำอะไรเนี่ยเด็กน้อยวิ่งโอเคคุณทำได้ ดีเลยทีเดียว จัดไป อ่ะป้องกันนะครับป้องกันการโจมตีคืนนี้แน่ๆมันต้องมาอีกแน่ทุกคน เด็กน้อยนี่ไม่ถือไม้เลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ เรามาปกป้องเด็กกันเถอะโอ้โหเรียงหน้า กันเข้ามาเลยตอนนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะตอนนี้น่าจะ อ้าวมีพิซซ่าอยู่3ชิ้น แต่เก็บไม่ได้ อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะทำไมเก็บไม่ได้ อยากกินพิซซ่านะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เก็บไม่ได้ เอ้า อะไรเนี่ย กินไม่ได้ใจร้ายคนตั้งเยอะมีพิซซ่าแค่3ชิ้น นี่หนูอย่าเหยียบพิซซ่าเล่นสิ โอ้โหไปนั่งนู่นเลยเอ้า ทีเจ้านี่หยิบได้ อะไรเนี่ย เอ้าหายหมดแล้ว ขี้โกงชัดๆ ไหนดูสิเอ้าไฟดับแล้วเกิดอะไรขึ้น ทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับไฟบ้านอีกแล้วเนี่ย แล้วไฟนี่มันมาจากไหนเนี่ยทุกคน เด็กยืนทำอะไรยืนช็อกอยู่นี่เหรอเด็กยืนช็อก นี่ตามมาเจ้าหนู ไปใส่แพมเพิร์สก่อน เอามานี่ขึ้นมา นี่ถือไม้ไว้ไม่กลัวใครอยู่แล้วไปนอนซะ เด็กดีต้องไปนอน แม่หนูอยู่ไหนจ๊ะ เห็นนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ทำไมมีแสงสว่างมาจากข้างนอก อะไรเนี่ย จะนอนหลับไหม โอ้โหนี่ไอ้ตัวนี้นอนไปหวดไป อะไรเนี่ยสติ๊กแมนมานอนไปหวดไป อันนี้ละเมอใช่ไหม เอาละครับเกิดเหตุมาแล้วครับคราวนี้งานงอกโอ้มากัน2-3ตัวด้วยโอ้ย ทุบครับตอนนี้ ทุบเป็นหมูบะช่อทุบไปครับตอนนี้ ไหวไหม จัดไป กระโดดเอาแล้วครับตอนนี้ โอเค จำนวนเราเน้นจำนวนครับจำนวนเราเยอะกว่า แล้วก็นอนต่อ ทุบเสร็จแล้วก็นอนต่อ เช้าแล้วจ้ะ โอ้โหพลังก็เกือบหมดใช้ได้กันนะแล้วครับห้องสีฟ้าโดนโจมตีเมื่อคืนนี้ นี่กระจกแตกนะครับ เจ้าหนูนี่ยังนอนต่อได้โอเค ห้องสีชมพูก็โดนเหมือนกัน แต่เด็กน้อยยังนอนต่อได้อ่ะเราลุยข้างนอกดีกว่า ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นบ้างนายสำรวจดูสิ ถ้าทางไม้มันจะ ไม่ช่วยละ มันน่าจะปกป้องเราไม่ได้ ลงบันไดไปดูความเสียหายข้างล่างกันหน่อยดีกว่า ข้างล่างมีอะไรบ้าง เอ๊ ตรงนี้เป็นไงบ้างก็ปกติดีนะ อ้าวแต่ว่าหน้าต่างครับกระจกแตกซะแล้ว แล้วก็ นี่มันเป็นประตูไปชั้นใต้ดินนี่นะ มันเปิดอยู่แล้วก็ อะไรเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีกลิ่นตุๆจากคนเลว มันลอยมาทางนั้นนะฮะ กลิ่นมันโชยเชียว โอเค ยังไงดี กับประตูไปเบสเมนต์นี่มันมีอะไรหรือเปล่า โอ้โหพลังเหลือน้อยด้วย เฮ้ยนั่นอะไรอะเจ้าสแกลี่เจ้าสแกลี่อยู่ตรงนั้น ตัวแตกครับทุกคน เรียบร้อยตาย โอเคคลิปนี้ฝากไว้ก่อนนะครับ รอบหน้าค่อยแก้แค้น10 ปียังไม่สายใครที่ชอบเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ฝากไลค์ Subscribe แชร์ YouTube Awake นะครับแล้วก็ Facebook Page Awake Game ด้วยรวมถึง TikTok คลิปนี้ไปก่อนดีกว่าคลิปหน้าว่ากันใหม่เด็กๆบาย